ทรงพบสถานที่ประกอบความเพียร ราชกุมาร เรานั้นเมื่อหลีกไปจากสำนักอุทกะผู้รามบุตรแล้ว แสวงหาอยู่ว่าอะไรเป็นกุศล ค้นหาแต่สิ่งที่ประเสริฐฝ่ายสันติ อันไม่มีอื่นยิ่งกว่า เที่ยวจาริกไปตามลำดับ หลายตำบลในมคธรัฐ จนบรรลุถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคม พักแรมอยู่ณตำบลนั้น ณที่นั้นเราได้พบภาคพื้นโรมณียสถาน อันมีชัดป่าเยือกเย็น แม่น้ำไหลใสเย็นจืดสนิท มีท่าน้ำราบเรียบเป็นอันดี น่าเพลินใจ มีบ้านสำหรับโคจรตั้งอยู่โดยรอบ ราชกุมารเราได้เห็นแล้วเกิดความรู้สึกว่า ภูมิภาคนี้น่ารื่นรมจริง ชัดป่าเยือกเย็น แม่น้ำไหลใสเย็นจืดสนิท มีท่าน้ำราบเรียบเป็นอันดี น่าเพลินใจ ทั้งที่โคจรก็ตั้งอยู่โดยรอบ ที่นี้สมควรเพื่อจะตั้งความเพียรของกุลบุตรผู้ต้องการด้วยความเพียรดังนี้ ราชกุมาร เรานั่งพักอยู่ณตำบลนั้นเอง ด้วยคิดว่า ที่นี้สมควรแล้วเพื่อการตั้งความเพียร ดังนี้